สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายมื้อนี้สิไปช้อปปิ้งนะจ้า วันนี้วันหยุดอีกแล้วค่ะ หยุดก็จะไปช้อปปิ้งพี่น้องเนี่ย ได้การ์ดมานำมันแม่แฟนเป็นซื้อให้ วันเกิดแต่วังกุมภาแล้ว500 โครนกับ100ที่เหลือของปีที่แล้วเนาะ ปีที่แล้วเราก็ให้500ปีนี้เราก็ให้500บัตรของขวัญพี่น้อง ยันมันเบิดอายุเดี๋ยวสิไปช็อปนะคะว่าจะได้อะไรคะเงิน600เงิน600สิซื้อหยังได้พี่น้องสิได้เสื้อจักโตนี่ไปเบิ่งนำกันจ้า ถึงหม่องช้อปปิ้งแล้วพี่น้องใส่น้อร้านที่ว่าได้ ใบมาอ๋อปูนร้านนู้นอะไรนะ คอปปิ้น กูแน่
Ja, jag ska gå in där.
ก็ลูกแค่เหรอ
Jag man.
That your person code over there that shop. อ่ะแถวนี้เป็นแหล่งช้อปปิ้งเลยจ้ะเยอะแยะเลยอีกงอีเคียอยู่ตรงโน้นอีเคียเนี่ย อ้อมอ้อมนี่มีแต่ห้างเด้พี่น้องห้างทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราจะไปดู ว่ามีเสื้อชุดสวยๆไหม ใส่คู่ปองย่านมันเบิดอายุ โอ้ยจะเอาชุดอะไรเนี่ย โอ้ยนี่สวยจัง อันนี้699แพงได้พี่น้อง ร้านนี้ นี่ก็สวยอยู่นะ สีดำ สวย399เออสวยดี กางเกงเนี่ยแม่งาม โอ้ยสีขาวนี่ไงสีขาว อันนี้ก็399ได้อยู่ได้อยู่ สวย โอ้ นี่เอาเป็นชุดแซก599โอ้ อันนี้สวยมากเลย อยากผอมอ่ะ เออ อันนี้ก็สวยอยู่เด้อนี่ เนี่ยเป็นลินิน พี่น้อง ลินิน 499สวยนะ สวยนะ โอ้ยอยากหุ่นดีเด้ <laughs> อยากหุ่นดีเด้กระโปรงย่วย เสื้อนี่สวยอ่ะ ซื้ออะไรดี เราจะได้อะไรเนาะ เขาลดอัน 50% มาสนะ ลด50ก็ซ้ำว่าได้ลดละพี่น้อง โอ้ย นี่ไง ชอบเสื้อยีนนะ ชุดยีนโอ้ยมีแต่ใส่ฝรั่ง อุญุอัญญะ อันนี้ก็สวยอยู่เด้อ สวยแต่ตัวใหญ่เนาะ สวยนะจ๊ะ หาเบิ่งก่อนพี่น้อง ได้สองตัวนี่พี่น้อง690เรามีเงินอยู่ ประมาณ600เราก็เพิ่มอีก90 90 โคน โอ้ย2,000เสือสองตัว350ประมาณ เกือบ2,000พี่น้องโอ้เกือบพันกว่าเกือบ2,000นี่สองตัวนี่ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ เนี่ยจ่ายไป698พี่น้อง299 299พี่น้องเอ้ยอันนี้399สองตัวนี่2,000กว่าบาทพี่น้องเอ้ย กันซื้อเองข่อยคือสิบ่ซื้อดอกเผอิญได้อันการ์ดฟรีนะได้อันบัตรของขวัญ นำอัน แม่แฟนก็เลยซื้อซะสองตัวเนี่ย ก็งามอยู่ใดเสื้อหน้าฮ้อนเนาะ นี่ละจ้ะ สวยไปละจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะ